โชคดีจะให้อุ้มอีกแล้ว มา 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 จะให้อุ้ม <laughs> จะให้อุ้มอีกแล้ว ชอบจังเลย ชอบให้อุ้มนะ ชอบให้อุ้ม อย่างนี้ใช่ไหม โชคดีจะมาอ้อนให้อุ้มทุกวันเลยนะ ให้อุ้มทุกวันเลยนะ โชคดี ตัวก็เบ้อเริ่มเทิ่มเลย จะให้อุ้มเลย เนี่ย อ่ะ ลอง จะให้อุ้มอีกแล้ว <laughs> ตีให้อุ้ม <laughs> มา มา ดู ดู นี่ ชอบ ชอบจังเลย อุ้มนะ ชอบให้อุ้ม ชอบให้อุ้มจริงๆเลย โชคดี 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 หน้า โชคดีให้อุ้มอยู่แค่ มีอ่อนอยู่ตัวเดียวเนี่ย พอแล้วเนาะ พอแล้วเนาะ โชคดี อ่ะ ลง พอแล้ว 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 เอามาเงินหาง่าย อ่ะ รักกันก่อน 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 อือหือ อือหือ แต่ละตัวเนี่ยหวง <laughs> จะให้อุ้มอย่างเดียวเลย จะให้อุ้มอย่างเดียวเลยนะ โชคดี พอแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายน้อง เดี๋ยวถ่ายน้องๆให้ดูบ้างนะคะ นี่นะคะ อันนี้มีทองดูเพื่อนๆ มีทองนอนสบายเลย นอนสบาย อันนี้น้องมีเงินนะ มีเงิน มีเงินมีทองเป็นพี่น้อง อันนี้น้องเล็ก มีเงิน อันนี้มีทองเป็นพี่ เป็นลูกของโชคดีนี่แหละนะคะ อันนี้น้องเงินหาง่าย เงินหาง่าย อันนี้นี่มา เห็นออกมาไม่ได้เลย อันนี้ล่ะ อันนี้เศรษฐีนำโชค อันนี้เศรษฐีนำโชคขึ้นไปละ ไปละ ลูกของตัวนี้ อันนี้โชคดีนะ เหมือนพ่อเลยอันนี้ เหมือนพ่อเลย โชคดี อันนี้เศรษฐี อันนี้เงินไหลนองอยู่กับแม่ทองก้อนนี่แม่ทองก้อนตัวกระติ๋วเลยนะอันนี้สุดหล่อ สุดหล่อเงินไหลนอง เงินไหลนองแสบมากเลยตอนเนี้ย แสบมากเลยนะ นะเป็นเด็กดีซะมั่งนะนี่นะ นะ แกล้งเพื่อนดีจังเลยเรานะ นี่เนี่ยแกล้งเพื่อนดีจังเลย นี่แม่ทองก้อนเลี้ยงลูกดีนะคะแม่ทองก้อน นี่พากันนอนนอนสบายเลยค่ะเพื่อนๆไม่ได้ถ่ายคลิปลงให้ชมนานเลย นี่เอาน้องๆมาให้ชมนะคะ พากันนอนสบายเลย เศรษฐี เศรษฐี เศรษฐีนำโชค นี่นะคะชอบให้เกาคาง ชอบ นะคะ เอาคลิปน้องๆมาให้ชมค่ะขอบคุณนะคะ FC เดี๋ยวจะเอามา ให้ชมใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมคลิปน้องแมวค่ะ